ลือเกินนะคะ
โอ้ยลำบากกันทั่วหน้าทั่วประเทศ
แล้ว เออใช่แล้ววันนี้
แล้วก็น้องหลิวเนี่ย
ค่ะ
พูดตรงๆเดี๋ยวนี้สวย
พูดอ้อมๆได้ไหม
พูดตรงๆ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้สวยขึ้น
ฉวยฉวยนี่คือฉวยโอกาสหรือว่ายังไงคะแบบ
สวยก็เรียกว่าสวยขึ้นหรือรูปร่างสวยขึ้น
สวยสวย
อ๋อ รูปร่างสวยขึ้นอ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
เออ วันนี้มีน้องสาวมาด้วยไหมเห
เมื่อก่อน
มี
รอ
อ่า
น้องสาวมาด้วยเป็นน้องสาวที่อยู่ในสังกัดค่ายใหม่นะคะ
ครับผม
Music D Entertainment จริงๆค่ายนี้หนูอยู่มานานแล้วแต่ว่าเป็นศิลปินใหม่ของค่าย
ครับ
ดีฮะดี
นะคะก็ฝากมิตรรักญาติเพลงแฟนเพลงของแม่พึ่งทุกคนนะคะ
ครับ
ต้อนรับนะคะน้องสาวของหลิวด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผม
อ่าน้องเอาเลยเนาะ
ฮะ
โอเคไหม
มา
น้องกระติบสุรางคณาค่ะ
อาเชิญหลานกระติบครับ
มาเลยจ้า
ชื่ออะไรนะ
ค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
กระติบสุรางคณาค่ะ
กระติบ
แมนค่ะ
กระติบนะชื่อ
สวัสดี
กระติบ
กระติบ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กระติบ
ขอบคุณลูก
สาว
เอาเชิญเลยครับ
ค่ะ
สาวพันธุ์ข้าวเหนียวนะคะ
สาวพันธุ์ข้าวเหนียวค่ะ
แมนบอกลูกอีสาน
จากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อ่าเชิญเลยค่ะลูก
ค่ะสวัสดีพ่อแม่
อ่า
เพลงอะไรฮะ
พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ
หนูร้องเพลงอะไร
บทเรียนราคาแพงจ้ะ
อ๋อบทเรียนราคาแพงจ้ะ
บทเรียนราคา
เพลงราคาแพง
บทเรียนราคาแพง
จัดเลยจ้ะ
ดีนะชื่อกระติกถ้าชื่อกระติกแล้วมีปัญหากับกู
อุ้ยตายละ
เดี๋ยวแป๊บนึงอาจารย์เคลียร์เพลงบทเรียนราคาแพงแล้วก็เพลงอะไรลูก
ไม่สิ
หัวใจถวายวัดค่ะ
จบลงด้วยเพลงหัวใจถวายวัด
ค่ะ
อาจารย์แกไม่ทราบนะขออภัยไม่ทราบเพลงชื่อทราบแต่นักร้อง
อ๋อไม่ทราบ อ๋อมันเป็นคอนเสิร์ตสดนะคะก็จะประมาณนี้นะทุกคน
อ้าวได้ครับ
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีทุกคนนะคะฝากน้องกระติบด้วยค่ะ
ฉันทูลให้เธอแล้วทุกสิ่งแม้ความสาวสดเลิศยิ่งที่ยิ่งห่วงห่วงก็ถูกเธอลวงหลอกทำลายแต่ยิ่งให้เธอรักที่เพิ่งจะได้แทบไม่มีขอใจที่จริงให้หญิงบ้างน้ำตาเธอพูดทากทางว่าฉันง่ายไปพลันตัดเยื่อใยไม่ตรีก็คนอย่างเธอหรือจะพาปราณีอาจไม่มีวันเจอหรือคงมีใครที่งามล้ำค่ากว่าเธอจึง อช้า ไม่เคยมาปลงเปลือย ใจรักฉันเองที่มี ภักดีต่อเธอเสมอ แต่เธอช่างโหดร้ายเหลือเกิน น้ำตาร่วงรินไหล เคลียแก้ม เหมือนดังกุหลาบแรกแย้มถูกเขา เด็ดดมชมเล่นด้วยใจเพลิดเพลิน ก่อนเดียงสา สมน้ำหน้าเหลือเกินที่มัวเพลิน คำยอ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะกติบสุร่างคณาขอฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องนำเด้อจ้า ขอใจที่จริง ให้ หญิงบ้าง ลับตาเธอพูดทากทางว่าฉัน ง่ายไปพลางตัดเยื่อใยไมตรี ก็ คนอย่างเธอ หรือจะมาปราณี อาจไม่มีวันเจอ คงมีใคร ที่งามล้ำเลิศกว่าเธอจึงชื่อชา ไม่เคยมาปลงเปลือย ใจรักฉันเองที่มี ภักดีต่อเธอเสมอ แต่เธอช่างโหดร้ายเหลือเกิน น้ำตาร่วงริน ไหล เคลียแก้ม เหมือนดังกุหลาบแรกแย้มถูกเขา เด็ดดมชมเล่นด้วยใจเพลิดเพลินก็ อ่อนเดียงสา สมน้ำตาเหลือเกินที่มัวเพลินขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ยมันมาได้แล้วยี่สิบบาทนะคะ สาธุสาธุตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมือสั่นเบิดแล้ว <laughs> มือสั่นเบิดนะคะก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนอีกเทียหนึ่งนะคะกระติบสุรางคณานะคะ ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เดินทางรอปลอดภัยนะคะ อ๋ออยากจะมีแบงค์ร้อยอีกสักแบงค์หนึ่งนะคะเนี่ย มาวันนี้นะคะก็ บทเพลงต่อไปหัวใจถวายวัดวันนี้กระติบลูกจะมามอบหัวใจนี้ให้กับวัดทับกระดานนะคะมาร้องเพลงให้แม่พึ่งรำลึกในสามสิบปีที่จากไปนะคะ ขอบคุณค่ะแม่ค่ะขอบคุณค่ะ หลวงพ่อ เจ้าค่ะ ช่วยแผ่เมตตา ลูกหน่อยได้ไหม ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือไร มีรักครั้งใด หัวใจเหมือนไฟร้อน ร้อน หลายคนที่พบ พอเขาได้สบต้องหนี หลบลงหน คว้างทิ้งดังเศษดินข้างถนน น้ำตาร่วงหล่นหาคนรักแท้ไม่มี เข้า วัดทุกวัน ใส่บาตรทำทานบนบานขอให้โชคดี แต่ผียังตามหลอนหลอกย่ำยี วันหยุดพักไม่มี บวชชีดีไหม หลวงพ่อ เจ้าขา ลูกหมดปัญญา เหนื่อยจะหัวใจ สิ้นหวังรักทุกไรสุดวุ่นวา จึงขอมอบกายหัวใจถวาย หลวงพ่อ เจ้าขา ลูกหมดปัญญา เหนื่อยจะหัวใจ สิ้นหวังรักทุกไรสุขวุ่นวาย จึงขอมอบกายหัวใจ ถวาย
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หลานสาว
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอให้หนูโชคดีมีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนแม่พึ่งนะลูกนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อค่ะ
นะและยินดีมาร่วมงานทับกระดานทุกปีขอบคุณมากครับนี่คือศิลปินคุณภาพที่ต่อไปจะมีอนาคตที่สดใสขอให้ท่านให้กำลังใจกันด้วยนะขอให้ ทีมงานของท่านว่าที่สสธวัชชัยทองสีมาเสียอู๊ดผู้ใหญ่อ๋อย และก็พี่หลังนะครับขอให้เดินทางโชคดีท่านให้เกียรติมาทำบุญแล้วก็มานั่งดูขอให้ท่านโชคดีนะครับท่านผู้เกียรติที่เคารพและท่านที่รักทั้งหลายผมขออนุญาตนิดหนึ่งเนื่องจากว่า วี ซี ดี ที่ถืออยู่เนี้ย เป็น วี ซี ดี ประวัติศาสตร์ ซึ่งสมัยนี้เราจะไม่ค่อยได้ดูกัน นะเขาไม่ผลิตจำหน่ายแล้วครับ ผมได้รับมาเป็นกรณีพิเศษตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้เหลือสิบห้าชุดบันทึกการแสดงสดบนโรงแรมดุสิตธานีสิบเก้าเพลงดังของพุ่มพวงเราแสดงหน้าพระที่นั่ง ไม่ใช่คาราโอเกะเปิดแล้วเหมือนนั่งดูวงดนตรีพุ่มพวงแผ่นที่หนึ่งแสดงหน้าพระที่นั่งด้วยนะอันนี้บางท่านเคยชมและแผ่นที่สองภาพประวัติศาสตร์ของรายการโลกดนตรีท่านจะเห็นคนมากมายก่ายกองแม้กระทั่งบนต้นไม้ มันเป็นการบันทึกความทรงจำเพราะฉะนั้นไว้เปิดดูสิบห้าท่านที่จะได้รับ แผ่นละห้าสิบบาทสองแผ่นหนึ่งร้อยเขาเรียกว่าชุดหนึ่งหนึ่งร้อยบาทท่านได้สองแผ่นจะมีสิบห้าชุดนะเจ้าที่คุณยุทธครับคุณยุทธนะเอาที่ผมไปด้วยอ่าเอาที่ผมไปด้วยมันชุดที่สิบห้าอยู่นี่วันนั้นท่านต้องการอยากจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะแสดงสดวงดนตรีพุ่มพวงดวงจันทร์สองแผ่นหนึ่งร้อยบาทก็ยกมือเจ้าที่จะเดินใกล้ๆท่านผู้มีเกียรติครับต่อไปนี้จะเป็นศิลปินที่เรานึกไม่ถึงว่า ท่านจะให้เกียรติมางานนี้ ก็ถือว่าเป็นความดีใจและก็ภาคภูมิใจสำหรับงานรำลึก สามสิบ ปีของพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นครูบาอาจารย์นะครับศิลปินแห่งชาติ ท่านคณิต ศรีกลิ่นดีนะที่เป่าขลุ่ยจากคาราบาวปรบมือดังๆต้อนรับท่านหน่อยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสวัสดีคุณไก่จันจวงนะวันนี้มาถ่ายรูปให้ผมดูที่
อันนี้ดวงเล็กของพุ่มพวงนะ
รอดวงเล็กมาก
ดวงเล็กครับดวงเล็ก
เอ้ยมานี่ดิมานี่ดิ
อย่างนี้
เพลงแต่งงานกันเหอะถ้าไม่มีอาจารย์ธนิตท่านนี้นะคะจะไม่มีจันจวงดวงจันทร์ในวันนี้
มีเขามีอยู่แล้วนี่
นี่ค่ะผู้เรียบเรียงดนตรีแต่งงานกันเถอะ
ฝีมือฝีมือเขามีฝีมือฝีมืออย่าเลิกร้องนะ
ขอบคุณอาจารย์นะคะที่มาให้
รวยแล้วอย่าเลิกร้อง
ค่ะอาจารย์
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ พอรวยแล้วหายเงียบเลย
โชคดีโชคดี น้องไก่จันจวนนะครับ
มีอยู่นิดหนึ่งมาคุยกันหน่อย
ครับ
มาคุยกันหน่อย
ครับผม
ไก่ด้วยรู้ไหมว่าผมกับพึ่งเนี่ยเคยทำงานด้วยกันแล้วก็สนิทกัน
พอเลยครับ
หลายหลาย หลายหลายเพลงของคุณพึ่งนะผมมีมีโอกาสได้ร่วมงานด้วย
ครับ
สมัยที่อยู่อโซนาจำได้ไหมไก่
โอ้ยุคอโซน่านะ
อ่ายุคนั้นไก่ก็ยังอยู่ทำทำไร่ไถนาอยู่ยังยังไม่เข้ากรุงเทพเลยใช่ไหม
ครับ
ปีแรกที่พึ่งเสียนะผมได้มีโอกาสมาเป่าไว้อะไรให้เขา
โอ้
เสียดายเสียดายจริงจำได้ว่าเวทีที่ วัดทับกระดานเนี่ย
ใช่ครับ
อาไวยพจน์วันแลแล้วผมเป่าให้กับพึ่ง ความรู้สึกนั้นยังอยู่สามสิบปีไปแล้วแล้ววันนี้วันนี้ผมอยากจะเป่าเป็นพิเศษเลยจากบรรเลงขลุ่ยเพื่อไว้อะไรและให้ผู้เกียรติได้ระลึกถึงคุณงามความดีความสามารถของราชินีลูกทุ่งเรานะครับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์คุณพึ่งนะวันนี้ผมมีศิลปินจากค่ายผมเองฝากด้วยนะไก่
โอ้ยินดี ครับ ครับผม
ดูแลน้องให้ดี
ครับผม
คุณขวัญข้าวธิดานินจะมาร้องเพลงมาถ่ายถ่ายทอดเพลงนี้ซึ่งเป็นเพลงของคุณพึ่งเขา
ยินดีเลยอาจารย์ครับ
โลกของพึ่งแต่ว่าก่อนที่จะเข้าเพลงนั้นขอบรรเลง
ครับผม
ให้กับพึ่ง
ยินดีครับพี่น้องครับอาจารย์คณิตจะโชว์เป่าขลุ่ยให้ท่านได้ฟังด้วยปรบมือดังๆครับพี่น้องครับ เชิญอาจารย์ครับ
โลกสุดสวยอันแสนกว้าง
กำลังใจเสียงปรบมือดังสักครั้ง กับศิลปินลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ธนิตครับ
แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยัง ต้องมี ดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้อง ทุกข์ ต้อง ทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน พึ่งพกพิง บินลอยลิ้วเพลงเอา เสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมินปล่อยพึ่งเดินที่สลัว พึ่งได้กินใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน จน ต้อง ทุกข์ ต้อง ทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน พึ่ง พกหิน บินลอยลิ้วเพลงเอา เสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่มา ปล่อยพึ่งเดินที่สลัว พึ่งได้กินใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนรักแม่พึ่งหน่อยได้ไหมคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะก็ขวัญข้าวธิดารินนะคะก็นับถือแม่พึ่งเป็นแม่พุ่มแม่ครูใหญ่ของหนูเลยนะคะเพราะว่าเวลาไปร้องเพลงที่ไหนนะคะก็จะนึกถึงแม่พึ่งตลอดเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ธนิตศรีกินดีนะคะก็เจ้าของค่ายคอจุดนาคธรณีนะคะก็มีขวัญข้าวธิดารินนะคะเป็นศิลปินเบอร์แรกนะคะแล้วก็ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณพี่โอ่งมากๆเลยนะคะ ค่ะเอาพี่ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ค่ะขอบคุณทุกครอบครัวเลยแล้วก็ขอบคุณศิลปินทุกท่านนะคะที่ ตะกี้คือแบบว่ารีบมาแล้วก็จะรีบไปนะคะเพราะว่ามีงานต่อนะคะก็ เอามาสนุกกันต่อเลยแล้วกันนะคะโยกย้ายนะคะใครชอบกินส้มตำขอเสียงหน่อยค่ะ อ่าหนูชอบนะ อ่าค่ะส้มตำค่ะ เชิญพบกับส้มตำนะคะ
พี่กบส้มตำครับขอส้มตำหน่อยพี่กบหัวหน้าวงขอเสียง
ซ้อมเมื่อกี้นี่เองนะคะ
ส้มตำครับส้มตำครับ
ปรบมือหน่อยครับ พี่กบหัวหน้าวงแล้วครับ ขอบคุณครับ
หนูขอรับเชิญนะคะ
ใครเชิญ
อ่ะหนูขอขึ้นก่อนนะคะหนูเป็นนักร้องน้องใหม่ ต่อไปนี้ทำไมมาต่ำกันนะ
ถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีเออพิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะสับสับเชาะเชาะไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บขามี
ขออนุญาตนะคะ คีย์ไม่ได้จริงๆ
ปรุงรสให้แซ่บหน่อยใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศแล้วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่แล้วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยัวหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำต้องตำราเอาตำรามาใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่ จริงอ่ะ ปรุงรสให้แซ่บหน่อยใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศแล้วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่แล้วลิ้นเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยัวหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำต้องตำราเอาตำรามาใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงอ่ะ
เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้ศิลปินด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับไก่หนีไปไหนเลยล่ะโอ้โห
ค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีนักร้องไม่สบายก็เลยลดคีย์นิดหน่อยนะ
ครับ
ไม่เป็นไรเพื่อคุณพึ่ง
คะ
ค่ะ
ใช่ค่ะมาเพื่อแม่พึ่งเลย
ก็พอดี หนูหนูถือว่าหนูให้น้องเขาร้องแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ศิลปินแบบว่ารอเป็นเงาะเน่าเลยไปแข่ง
โอเคโอเคสองคนสองเพลงพอ
ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณโชคดีทุกท่านครับโชคดีครับคุณสุขครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะ ศิลปินแห่งชาติ ท่านคณิตท่านก็พาศิลปินมาร่วมร้องเพลงสร้างสีสันในฐานะที่ท่านเคยทำงานกับพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับคุณเกียรติครับเราไปกันต่อเลยนะครับลำดับที่หกถึงที่สิบ ศิลปินทุกคนเป็นค่าย จากพันธุรัตน์ดรอเนกนะเป็นผู้จัดส่งมาเพราะนั้นก็ขอบคุณท่านทั้งหลายเราจะร่วมในเสียงน้องมีนทวันพันธุรักษ์นักร้องบ้านนอกนวรัตน์พันธุรักษ์แก้วรอพี่ จอย นิติรัตน์นิรัชยาพันธุรักษ์ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนธน นกรชูรักษ์นะพันธุรักษ์ด้วยเพลงจุมทางทุ่งสงและจะจบด้วยระดับที่สิบนะจะเป็นแสงจันทร์พันธุรักษ์ บูชาครูพึ่งอันนี้จะเปิดซาวนะครับห้าศิลปินจากค่ายพันธุรักษ์เรคคอร์ดนะครับจากดรอเนกนะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ